Hollywood Game Night Thailand
สนุกกันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้ อยากจะประชาสัมพันธ์และคุยเรื่องนี้ของมิ้นท์เขาสักนิดนึงนะครับ ผลงานซีรีส์แพลตฟอร์มออนไลน์ของคุณ
ค่ะ
มันชื่อเรื่องว่าอะไรแล้วใครเล่นบ้าง
30เพิ่งเริ่มต้นค่ะ
หมายถึงว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็คือเริ่มต้นชีวิตก็คือการผจญภัยสิ่งที่เกิดขึ้นในอายุ 30
30 ค่ะ
มีใครเล่นบ้าง
ใช่ มิ้นท์มุกดา มากกี้ค่ะ
3 คนเลย
3คนเป็นชีวิตผู้หญิงวัย30แล้วก็มาเจอกัน
ก็ต้องมี adventure เยอะหมายความว่าแต่ละคนก็จะเจอเรื่องราวแตกต่างกัน่ไป
ใช ค่ะก็ส่วนมากก็จะเป็นชีวิตความรักครอบครัวพอ30แล้วทุกคนจะถามหาความมั่นคงในชีวิตแต่งงานหรือยังมีงานที่มั่นคงไหมมีลูกมีเต้าเหล่าใครอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ แล้ววิธีการรับบทแบบนี้มาโดยที่ตัวเราแค่อายุ 21 เนี่ยคุณจะทำยังไง improvise ยังไงมันก็
ท้าทายอ่ะท้าทายเนาะ
ไม่แต่ถ้าเขาเลิกวิกขึ้นไปเขาก็เหมือนคนอายุ21นะ เลิกวิกเป็นมาเตอร์อะเป็นมาเตอร์อะ เดี๋ยว
เฮ้ยแต่ตอน 30 พวกคุณจำได้ไหมว่าคุณทำอะไรกันบ้าง
30มาเมืองไทยได้2 ปีแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักวัดโพก็เลยส่วนมากกระเป๋าตังเวลาล้วงก็จะไปแถววัดอรุณ
เป็นไง
อะไรพวกนี้เริ่มฝั่งนู้นก่อน
ยังไม่รู้ว่าวัดโพล้วงได้เยอะ
อ๋อเริ่มฝั่งนู้น
ใช่ไม่รู้ว่าวัดโพเต็มไปหมดนะ
กว่า
ไอ้มาหมดก็เลยไปเริ่มวัดอรุณ
ต้องไปล้วงวัด
ยิ่ง
ก่อน
อรุณ
ตอนจังหวะดูพระนอนมองพระเนี่ยแป๊บเดียว
นะ30อะแอร์
โสดอยู่เลยพี่วิลลี่คิดไปคิดมา
โอ๊ย พี่แอร์อะตอน30กำลังแบบละแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ล้านเหรอ
เนื้อหอม
ล่า
คนมาจีบมาลุม
เหยื่อ
คนมาจีบลุม
คนเห็น ช่วงมา4 ทุ่มเดินเข้ามาร้านสว่างวาบแอร์มาที่ลาผู้ชายทุกคนแบบอยากลุมขอเบอร์
เออ
ครับ
แล้วตอน
ตี 2ก็ปิดร้านอะ
เป็นไง
อ๋อสภาพจริงเลยเหรอสภาพจริงเลย
ตัดภาพไปตอนตี 2เลย ตรงเท้าสูงพี่อยู่โต๊ะไหนวะ
อันนี้ของจริงแน่ๆอันนี้ของจริงแน่
แหมเปิด
แล้วของเฟิร์น30เป็นยังไงอะ
ลาแต้ม
มันเล่นเลยไม่ต้องมีใครเล่นมัน
ทำเป็นทอมหลอกผู้ชายให้ผู้ชายแบบเฮ้ยเป็นเพื่อนกันเป็น friend เป็นทอม
ครับ
เผลอหักคอ ล่าแต้ม
ของมิ้นท์อ่ะตอน30ของคุณเป็นยังไง
30เหรอคะก็
เจอวิกนี้ยังตอน30
พี่
ติดใจไปกับวิก
พี่เฟิร์นหนูชอบเดี๋ยวจบรายการหนูยกให้เลย
นางเอกช่อง 3 อ่ะ
พี่ได้ใส่ไปร้าน
ก็ตอน
ของไมค์
คะ
30ยังเนี่ย
30โดนขอแต่งงานค่ะ
โมเมนต์นั้นๆเลยพอดี
อันนี้คือแค่เล่าไม่ได้อวดอะไร
ใช่ไหมถ้าบอกเฉยๆนะ
ค่ะบอกเฉยๆ
เอาล่ะคะแนนเนี่ยมันสูสีกันมากเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปหมดความเป็นเพื่อนเราจะดูซิว่าหัวหน้าทีมไหนจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตตัดสินกันกับเกมนี้นะครับ E Melody ของเรา ทีมของคุณไมค์เล่นก่อนอีกแล้วใครจะเป็นคนเบิกฤกษ์ร้องเพลง
แอร์ภัณฑิลาไป
เขา
เป็นนักร้อง
เอ้า
แอร์ภัณฑิลาเขาเป็นนักร้องครับ
ไม่ได้อะ
เขาเรียนกับครูอ้วนมณีนุชมา
เหรอ
โอเคอีนะ
อีอย่างเดียวนะครับอย่าฟาวนะครับพร้อมเตรียมตัว เริ่ม
อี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 
สุริสุเดช
สุริสุเดช
เก่งมาก
อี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 
ห้ามทิ้งห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้งมา
อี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 
ผมจะไม่ใช้ความฝันที่ไม่รักดี
ทิ้งทิ้งโยนทิ้งสิ่งของ
สิ่งของ
อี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 
ตอบดิ
อีอีฟ้าฟ้าโอ้ยอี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 
ให้ชะลอแล้วได้อะไร
ได้อะไร
ข้ามไม่รู้จัก
อันนี้ควรจะต้องร้องเลยท่าได้ มีท่าด้วย ไม่ใช่
งูเห่า
สัญญางูเห่า
อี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 
อี
อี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 
ออกแกงส้มมา
อะไรวะ
รักเธอ24 ชั่วโมง อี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 
พับจามา
อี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 
อี
จริงๆร้องเพลงดีทุกคน
ได้น้อยมาก
แต่ชื่อเพลงนึกไม่ออกเลยมันจะเป็นปัญหาทันทีเอาละครับเขาได้ไป7เพลงนะครับเท่ากับ35คะแนนบวกของไก่40ตอนนี้นำอยู่75คะแนน
ชื่อเพลงมันยาก
ทีมของคุณวิวนั้นจะต้องได้9ถ้าได้9เพลงปุ๊บชนะ ใครเบิกฤกษ์ครับในทีม
แต่รอบแจ็คพอตคุณจะได้ตอบคำว่าโฟซ่านะ
หัวหน้าทีมของทีมนี้คุณวิวโฟซ่าคุณเลือกใครครับมา
ไปเลยฟังเพลงเยอะ
ตั้งใจพร้อม9เพลงเท่านั้นไป
คุกเข่า
คุกเข่ามาคุกเข่า ไป
เฮ้ยเห็นแล้วดิ
ซ่อนกินโหเก่งมากมาดิ
เอาสองพี่น้อง
อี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 เอ้าอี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 เอ้า
บอกกี่ครั้ง
อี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 เออว่ะคุณเออว่ะ
จะบอกกี่ครั้งว่าฉันรักเธอ something อะไรอ่ะ อยากได้กี่ครั้งคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
คืนนี้อยากได้กี่ครั้งดีมากม่อนมา
500 ครั้ง
อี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  อีอี
มา
อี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 เลิกไอ้นี่ทำไมดีล่ะ
ไอ้นี่ทำไมดีล่ะ
เก่งมากความหวังหมู่บ้าน
อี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 
เอ้ย
อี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 
คนกระต่าย
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยน
โอ้โหทุ่มเทขนาดนี้โหตอบไม่ได้เลย
ข้ามก่อนค่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหยุดเวลาหยุดเวลาโอ้
อี อี อีอีอี
ได้แล้ว
ฮะ เหรอมา
อยากเห็นตอน
ไม่ได้ตอบแค่ถามเหรอแค่ถาม
อยากเห็นตอนนี้แหละ
ดันถูกไม่ได้ตอบ
อีมิน
อะไรอ่ะ
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
อีอีอี อี
เขาทำอะไรอ่ะ
อีอี
บอกให้เขาบอกให้เขาอ่ะ อะไรวะเนี่ย
อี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 
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ใครมันจะไปรู้ล่ะใช่
บอกนะเขากับวิกไปลาออกจากนางเอกช่องสามซะ
มา
ไม่ไปอ่ะ
โอ้ อี
เราไม่น่าไปวิจารณ์ใครเขาได้นะ
แล้วทีมของคุณวิวได้ไปทั้งหมด
ประมาณ8
8 เพลง
ข้อเดียวชนะเลย
เพลงเท่านั้น
มันติดตรงอี
มันถ้าอีอะไรเงี้ยได้ไปก็จบแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณทีมไม่ได้เข้ารอบนะครับคุณไม้เข้ารอบ อ้าวไม้ครับมาทางนี้ คุณต้องเลือก1คนจากทีมตัวเองไปช่วยคุณและก็1คนจากทีมนี้ นะครับ ทีมตัวเองเลือกใคร
เอาพี่เฟิร์นค่ะ
เลือกคุณเฟิร์น คุณเฟิร์นครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ปิดตาเลือกได้เลยครับ
เอาคุณไม้ค่ะ
คุณไม้อาเชิญมายืนข้างๆ
ทำไมไม่เอามินล่ะ
ฮะ
มินไม่ดีจะตาย
มินไม่ดีมินไม่ดีแต่ว่า ให้มินไปถอดวิกออกก่อน แล้วค่อยมาเล่นพวกเรา
เดี๋ยวมาดูครับ100,000 บาทคว้าได้หรือไม่สักครู่เดียว
สำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ชนะไม่เป็นไรค่ะก็ขอบคุณพี่ๆในทีมมากๆนะคะที่ร่วมกัน acting ร่วมกันแสดงได้อย่างสุดความสามารถนะคะแล้วก็อยากฝากไปถึงคุณไมค์ค่ะขอให้ได้เงินแสนมาให้ได้นะคะ